วันนี้เราพามา เยี่ยมชม ที่สมุทรสงครามนะครับแล้วเราได้มาเยี่ยมชมอาสนวิหารแม่พระบังเกิดที่ตำบลบางนกแขวก วันนี้เราได้เห็นความสวยงามของโบสถ์ พระคริสต์ เราจะพา เข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับกำลังสวยงามมีเพลง แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อธิบายให้ฟัง Love at First Bite วันนี้
จริงๆท่านทำงาน
เรามากันสี่คน
ก็จะมาช่วยกันทำ ก็เลยสร้างหลังนี้ขึ้นมาเป็นหลังที่สามซึ่งหลังนี้จะเป็นหลังที่สามของที่ตรงนี้
ที่นี่ก็คือ
ครับ การก่อสร้างจะเป็นบาทหลวงจากฝรั่งเศส
อาสนะ วิหารแม่พระบังเกิดอยู่ที่ตำบลบางนกแขวก
เป็นผู้ออกแบบ แต่ว่า
พระสังฆราชจอห์นบอสโก
อาศัยน้ำใจอาศัยแรงศรัทธาของชาวบ้านมาช่วยกันทำตอนเช้าชาวบ้านเขาก็ทำสวน
เป็นผู้ ได้มาประดิษฐานแห่งนี้
พอทำสวน ประมาณบ่ายสามโมงกว่าบ่ายสี่โมงทุกๆวันเนี่ยเขาจะรวมตัวมาแล้วก็มาก่อสร้างเพราะการก่อสร้างแบบที่พูดเล่าอ่ะคือ ไม่
ที่นี่เป็นที่ภายในโบสถ์ อาสนะวิหารแม่พระ ซึ่งสวยงาม เราให้ได้ชมกันนะครับ อันนี้เป็นภายในโบสถ์ ซึ่งเรากำลังได้เข้ามาชมอาสนวิหารของแม่พระ ความสวยงาม และเสียงอันไพเราะอันนี้นะครับก็อยู่ที่น้องๆได้มา ที่โบสถ์วิหารแห่งนี้
เพลงนี้เจมประสานได้ปะ
มันไม่มีวิธีเปลี่ยนยาก
ยากโอเคไม่เอาดนตรีเอาใส่เอาใส่ดนตรีเพราะ พระสิริพระสิริไม่มีค่ะ
เอาแสวงหา
อ่ะต่อไป จงแสวงหาอ่ะเดี๋ยวให้เจมประสาน